สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ป้าเทากับมาเว้าผู้ไทยให้ฟังนะวันนี้ อี พี อี พี หกเนาะ อี พี หกสิเว้าเรื่องอันนี้ให้ฟัง <laughs> พากันไปหาหมอ <laughs> สิว่าให้ฟังโอ้ยลุงเหิมพาไปหาหมอนัดเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นไทรอยด์เพิ่นเป็นไทรอยด์แล้วทีนี้หมอแล้วนัด อันรักษามาสองปีแล้วล่ะสองปีแล้วทีนี้หมอแล้วเหรอว่า อ่า กินยามาสองปีแล้วสิให้ไปเบิ่งตรวจข้อตรวจคออยู่อันเวสนิวเคลียร์ว่าซั่นเถาะว่าพวกสารรังสีไปเลยนะคำแม้มันขามันบ่พอดีกะสิให้ไป <laughs> สิให้ไปกลืนแหลว่าซั่น ว่าในเราเขาละนัดคนไข้เป็นหลายแล้วผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะว่าบางคนก็ผ่าตัดเป็นมะโรคมะเร็งอะนะเพิ่นน่ะสบายดีแหละแค่หมอไปค้ำคอเบิ่งซื่อๆไปตรวจคอว่าคอมันเป็นอะไรคอพองบ่คอเพาะบ่นะบ้านเฮาว่าคอเอิมบ่ ไปมานี่ ไปรถเวลานัดเขาเจ้าก็เขียนว่าไม่เกินสิบเอ็ดนาฬิกาไม่เกินสิบสองนาฬิกานะว่าซั่น ไปก็แต่เช้าเนาะเจ็ดโมงไปเปิดเปิดซิทเปิดอันนั้นเปิดซิทเรียบร้อยแล้วแล้วบ้านนี้เราก็ว่า โอ้ยกว่าจะถึงว่าซั่นเราพาลงไปลานพระบิดา พาลงไปลานพระบิดารถ ย่างเตะไปที่แรกก็หนังน้ำเดียวอยู่ของลานพระบิดานะย่างเตะไปเตะมารถเฮ ลุงเหิมเฮเฮไปสิเลยว่านี่เฮไปสิเลยโทรหาโทรหาแล้วเมื่อห้องแล้วว่าซั่นห้องพักแล้วว่าซั่นผมอยู่นี่ตั้งนานแล้วว่าซั่นเที่ยงกว่าจะได้ตรวจว่าซั่นเอ้า เขาต้องไป วัดความดันอันชั่งน้ำหนักก่อนไปสกรีนให้คุณพยาบาลสกรีนก่อนว่าอาการเป็นอะไรอะไรเนาะลบมาเดี๋ยวนี้พอสิกินข้าวแล้วว่าท่านหักก็ได้กินข้าวนึงว่าอยากกินข้าวอย่าเอากินก็ว่าให้กินข้าวมาก่อนสิโตดคอก็ให้กินบอกกินข้าวสองชั่วโมงอะนะให้กินแต่เช้าก็ว่ามาเลยก็เลยโทรหาลูกสาว มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งพอมึงเด้อ <laughs> ขี้ดื้อกระดักกระดอป้าว่านั่นนี่ล่ะเออนั่นน่ะมาเบิ่งพอเธอเด้อนี่ว่ามันก็ออกเว้นดึกมามันก็มาหาพอมันน่ะมันก็ได้ เว้าลูกสาวเนาะโอ้ยอัดเสียงแล้วก็มีเสียงกอกๆแกกๆมาได้เดี๋ยวนี้นะ บ้านนี้เราต่อเนาะบ้านนี้เราหมอก็ตรวจคอเพิ่นลบมาได้ลบมาก็เอ็ดนาพี่ก็ป้าน่ะเป็นสู้นาพยาบาลว่าเออไปห้องน้ำอยู่ค่ะไปห้องน้ำอยู่แล้วเราว่าไปห้องน้ำเสื้อคือหึงกระดักกระดอแท้ว่าซั่น โอ้ยเนาะ พอไปก็จะกระโตดคอนะปกติดีคุณลุงว่าซั่นกลับบ้านได้ยิ้มแป้งแซงมาเนี่ยนะกว่าสิได้หาหมดหาหมอนะแบบนี้เราผู้เฒ่าเนาะอันไปน้ำลูกน้ำไปน้ำเมนะดื้อดื้อแต่ว่าพี่เราก็บ่ฟัง เอิ้นลูกมาแล้วอยู่เรียบร้อยเว้ากุ้ยจ้องจ้องจ้องแล้วป้าเราว่าโอ๊ยบ้านนี้ละอันอันคำแม่บ่อยู่แม่ตายไปกะมาพาพอไปหาหมอนะ ให้หูจักนิสัยเพิ่นเด้อบอกนั่นนี่นั่นนะเออมันก็เข้าใจนั่นน่ะแล้วลูกเต้าก็ได้เนาะ สามคนลูกสามคนเป็นเดี๋ยวเอา <laughs> คำป้าบ่อยู่ป้าป้าตามป้าก่อน <laughs> ว่านั่นนี่เรา วันนี้ก็พามาอันไปก็ ไปพากันไปหลงทางตึกหลายหลงไปหลงมาไปถามพี่พี่ยามขนาดอยู่บงหันไหนนะถามลูกสาว ไปบ้องไหนอ้าวคือผมมาจอดบ้องนี้แม่พอว่าฉันมอเตอร์ไซค์นะบ่ไปจอดบ้องปูนบักไก่ย่างเข้ามาอีกอันนี้ละ เอาคลิปนี้กลับมาเว้าพื้นให้ฟังแค่นี้เราไปหาหมดหาหมอหลงทางหลงตึก <laughs> ลุงเหิมหนีเมื่อก่อนกันอันนี้ตามหากันจาละวันก็สิแล้วนะ ประมาณมาฮอดเทินกับประมาณเกือบบ่ายโมง บ่ายโมงสิบ บ่ายโมงครึ่งอะประมาณนั้นแหละบ่ายโมงครึ่งรถไปอันนั้นบ่ทันวันนี้ตลาดก็วายหมดกับข้าวก็บ่มียังบ่ได้เฮ็ดนะเขาไปแต่เช้า แล้วพอเดี๋ยวไปป้าก็ไปหาซื้อของอยู่แมคโครสิซื้อของอยู่แมคโครได้หมูบดมาหมูบดแล้วก็กะเพรา ตลาดวายเพราะเราว่าอันไปซื้อไปเลยตั้งแมคโครว่าซั่นโอ้ยตลาดมันวายหมดเพราะเราทำไมไม่ไปแถวพานนกว่าซั่นพานนกไปเลย พานนกก็ไปนั่นไหนคะรถคะเรือไปอีแมคโครมันยางข้ามถนนจรัญเนี่ยนะไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็ยางอ้อมมากก็ถึงแต่มันหอนเนาะบ่ายโมงบ่ายแล้วไม่กะเพราตอนแรกกิน ตอนเช้านั่นตอนเที่ยงนี่กินนั่นแล้วล่ะ กินนั่นซื้ออัน อันเกาเหลาเนื้อเปื่อยมาให้เพิ่นเออ นั่นแหละเอาคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะเด้อถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไปนะคะนะอันอัด เสียงเนี่ยจะมีเสียงกวนเพราะว่าเขาเจ้ากำลังซ่อมเฮินรีโนเวทเฮินเขาเจ้าอยู่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย